สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาทำค่ะ ถ้าเมตตาทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้จะชวนมาทำไวน์ลำไยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเด็ดลำไยก่อนนะคะ นำลำไยไปล้างน้ำให้สะอาดหลายๆครั้งนะคะ แกะเปลือกออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็แกะเม็ด เอาเม็ดออกให้หมด แกะเอาเม็ดออกแล้วใครมีเครื่องปั่นก็ไปปั่นได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทใส่ถัง ถังนี้เป็นถังสำหรับใส่อาหารนะคะ เราก็บีบขยำเอาน้ำออกบ้างอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี้เราก็ละลายด้วยน้ำต้มสุกนะคะ จะใส่เป็นน้ำร้อนก็ได้ค่ะ คนให้ละลายพอคนน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็เทใส่ลงไปในถังค่ะ พอเราใส่น้ำตาลครบแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำเพิ่มอีก10ลิตร หรือใครจะใส่เพิ่ม15ลิตรก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันหลังจากนั้นเราก็หั่นลูกเกดนะคะ ลูกเกดนี่จะใช้ 6-10 เม็ดก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะเป็นอาหารของยีสต์ในช่วงแรกอะค่ะ ใส่ยีสต์ลงไป1ซองนะคะ แล้วก็ใส่ลูกเกดที่เราหั่นแล้วลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันดีแล้วเราก็ปิดฝาไว้หลวมๆนะคะ ทิ้งไว้1คืน พอตอนเช้าเราก็คน1ครั้งค่ะ เช้าวันที่1เนี่ยนะคะ ยีสต์ก็เริ่มทำงานแล้วค่ะ เริ่มมีฟอง เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนกันหลวมๆ แล้วคืนที่2เราก็เช้ามาเราก็มาคนอีกนะคะ วันนี้ฟองจะเยอะมากเลยค่ะ ถ้าฟองเยอะแบบนี้ก็คือดีมากเลยนะคะ นี่ครบ7วันแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนขวดค่ะวันนี้ กรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ ขวดที่ใช้เราจะใช้แบบที่มันมีก๊อกเปิดถ่ายน้ำได้ค่ะ แบบนี้จะสะดวกที่สุด เขาจะมีตะกอนก้นถังนะคะ ตะกอนนี้เราก็ทิ้งไปเลยค่ะ เราไม่ใส่ไปในขวดนะคะ เราทิ้งไปเลย เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาขวด ฝาขวดนี้เราจะเจาะรูนะคะ แล้วก็จะใส่ตัวระบายอากาศ หมักไปอีก 5-7 วันค่ะ เพื่อให้เขาตกตะกอน
ไวน์ลำไยเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าครบ7วัน เราก็เปลี่ยน เปิดเปลี่ยนมาใส่ถังนี้แทน พอถังนี้ครบ7วันเราก็ เปลี่ยนเหมือนกันเพื่อที่จะเอาตะกอนข้างล่างเนี่ย เราจะไม่เอามา ตะกอนนี้เราจะทิ้งนะคะ เราจะเปลี่ยนแบบนี้จนกว่า น้ำมันจะใสค่ะ จนกว่าตะกอนจะหมดนะคะ เปลี่ยนประมาณ5ครั้งค่ะ น้ำก็จะใสแล้วเราก็เก็บใส่ขวดแก้ว แล้วก็ เอาไว้ในอุณหภูมิห้องปกติได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะดื่มก็คือเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ รสชาติก็จะดีมากเลยค่ะ
มาชิมกันค่ะ แก้วนี้เป็นแก้วไวน์เป็นไวน์มะม่วงนะคะ ไวน์มะม่วงนี้หมักได้ 3-4 เดือนแล้วค่ะ แต่หวานหอมอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนแก้วนี้ไวน์ลำไยที่เราเพิ่งหมักไปได้7 วัน ยังไม่ได้ที่แต่ก็เริ่มอร่อยแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอให้แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ